อ้าวจ๊ะเอสวัสดีทุกคนนะคะ เดี๋ยวบด ถือกล้องดีกว่าเพราะว่าเสียงน่าจะ เบา เพราะว่าน้องข้างบ้านเขาตัดหญ้าอยู่นะคะเมื่อกี้ก็เห็นไปแล้วใช่ไหมว่าโบททำอะไรเดาถูกเปล่าเดาไม่ถูกแน่เลยอ่ะพามาดูนะคะ มันคือตู้ไปรษณีย์เก่า นะคะว่าเรามาไว้หลังบ้าน เอามาไว้ใส่อาหารให้กระรอกนี่ในนี้ โบจะมีพวก ของขบเคี้ยวที่ไม่กินกันบางทีก็เป็นพวกมันฝรั่งทอด แล้วก็เฟรนช์ฟรายก็มีหรือไม่ก็บางทีก็เป็น คุกกี้ที่ซื้อมาแล้วไม่ชอบกินหรือไม่ก็บางทีก็เป็น อะไรนะบิสกิตจากร้านอาหาร หรือพวกเศษอาหารที่เป็นของขบเคี้ยวอะค่ะมันก็จะเอามาใส่ไว้ในตู้ไปรษณีย์ใบนี้แหละเนี่ยไหนวะเนี่ย แล้วกระรอกเขาก็จะมาจัดการไปหมดเลยเราไม่เสียของเห็นไหม ว่าจะทำให้ดูตั้งหลายทีแล้วอะอากาศมันยังไม่อุ่นสักทีก็เลยไม่ย้ายออกมามันหนาวนะคะ โอเคนี่แหละคือการ รีไซเคิลอาหารของว่าโอมที่ก็เอามาให้นกตรงนี้นะคะก็มี ก็ตรงนี้เห็นรั่ว เนี่ย ยังแห้งๆอยู่เลยอ่ะ บางทีก็เป็นพวกเศษขนมปังอย่างเงี้ยเนี่ยต้นไม้ โอเคงั้นเท่านี้แหละนะ เล่าสู่กันฟังนะคะบ๊ายบาย